สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.2 นะครับ นักเรียนม.2 ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Action 2 นะครับ นักเรียนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ชวนเพื่อนๆบอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ เพื่อ เตรียมการเรียนของนักเรียนนะครับ เพื่อเตรียมการเรียนของนักเรียนการเตรียมการเรียนภาษาอังกฤษนะครับในระดับชั้นม.2 นะครับ ที่เรียนหนังสือ Action นะครับ ถ้าเกิดว่า ชวนเพื่อนแล้วช่องของครูจะได้ โตขึ้นโตขึ้น <laughs> นะครับ นักเรียนจะได้เรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ เตรียมตัวดีนะครับ ตั้งใจเตรียมตัวไปเรียนก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ อาจจะเตรียมตัวไปเรียน หรือว่าอาจจะเอาไว้สรุปตอนกลับมาจากการเรียนแล้วก็ได้นะครับ ก็เป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน รับรองว่าดีประโยชน์มีประโยชน์แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มกันครับว่า Action 2 นะครับ เป็นอย่างไร เริ่มครับ โอเคครับ เราจะมาดูกันต่อนะครับ Unit 1B นะครับ 1B Help around the house นะครับ ช่วยเหลือรอบๆบ้านครับ เป็นงานบ้าน นั่นเองนะครับ มาดูครับ vocabulary คำศัพท์ครับ chore chore นี่แปลว่างานบ้านนะครับ งานบ้าน งานบ้าน ถ้าเกิดนักเรียนสนใจที่จะฟังว่าเขาออกเสียงว่ายังไงบ้างเนี่ยนะครับ นักเรียนอย่าลืมเปิด ฟังได้นะครับ เปิดฟังได้ นะครับเขาบอกว่า listen and repeat ลอง ฟังแล้วพูดตามนะครับ What are these phrases in your language? วลีพวกนี้ ในภาษาของประเทศคุณ ภาษาของคุณพูดบอกว่ายังไงนะฮะบอกว่ายังไงเรามาดูนะครับ ข้อหนึ่งมีคำว่าอะไรบ้างนะครับ มาดูครับ อันนี้นะฮะอันนี้บอกว่า take out the rubbish take out the rubbish ก็คือเอาขยะออกไปทิ้ง <laughs> เอาขยะออกไปทิ้งนะครับ dust the furniture ก็คือปัดฝุ่นเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็คือปัดฝุ่นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ mop the floor mop the floor ก็คือการถูพื้นครับ wash the dishes ก็คือล้างจาน สังเกตดูเป็นงานบ้านทั้งหมดนะครับ cook dinner ทำอาหารค่ำครับ go shopping ไปซื้อของครับ ไปช้อปปิ้ง walk the dog walk the dog ก็คือพาหมาออกไปเดินเล่นนะ เป็นกฎหมายนะครับ ใครเลี้ยงหมาต้อง มีเวลาให้หมาอย่างน้อยวันละชั่วโมงนะครับ เอาให้เขาออกไปเดินออกกำลัง Set the table จัดโต๊ะนะครับ จัดโต๊ะแปลว่าเวลาจะทานอาหาร ด้วยกันในครอบครัวนั้นต้องมีคนจัดโต๊ะด้วยนะครับ Clear the table นะครับ เก็บโต๊ะครับ ทานเสร็จก็ต้องเก็บโต๊ะนะครับ Tidy your room Tidy your room ก็คือจัดห้องให้เรียบร้อยนะครับ อะไรรก ไม่เป็นที่เป็นทางก็จัดเรียบร้อยครับ Make your bed Make your bed ก็คือ ปูเตียงครับ ปูเตียงไม่จะทำเตียงนะครับ <laughs> ปูเตียงครับ ข้อ 2 ครับ do the quiz do quiz ก็คือประโยคคำถามสั้นๆนะฮะการทดสอบเล็กๆ Check your score ลองเช็คคะแนนของคุณนะครับ Explain the word in bold อธิบายคำ in bold bold ก็คือตัวหนานะครับ บอก Are you someone who just can't sit still? คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่สามารถนั่งเฉยๆ Or you are lazy หรือว่าคุณเป็นคนขี้เกียจ Take the quiz to find out ลองมาดูว่าคุณเป็นคนชนิดไหนระหว่างชอบนั่งเฉยๆ หรือว่า ไม่ชอบนั่งเฉยๆนะครับ ชอบนั่งเฉยๆก็ต้องเป็นคนขี้เกียจนะครับ เรามาดูครับ busy bee bee ก็คือ ผึ้งนะครับผึ้งตัวผึ้งผึ้งนะ busy bee ก็คือผึ้งที่ มียุ่งไปหมดนะครับแสดงว่าทำงานเก่งครับ Or couch potato หรือมันฝรั่ง มันฝรั่งเขาเปรียบเทียบกับคนขี้เกียจนะครับ เพราะเหตุผลเพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยมันบดเนี่ยทำไม่ยากนะครับ ทำไม่ยากมันบดก็คือต้ม มันฝรั่งเสร็จปุ๊บก็เอามาใส่เกลือใส่นมใส่เนยหน่อยนึงก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นการทำอาหารแบบขี้เกียจมาก ๆ เลย <laughs> เขาเลยเรียก couch potato นะครับ ก็คือมันบดครับ จะเป็นแบบไหนครับ จะเป็นแบบ busy bee หรือจะเป็นแบบมันบดครับ <laughs> ข้อหนึ่งเขาบอกว่า Do you watch a lot of television each day? คุณดูทีวีเยอะป่ะครับทุกวันเนี่ย แต่วันดูเยอะไหม ลองตอบดูนะครับ ลองตอบนะครับ มี A B C นะครับ Not really ก็ไม่ค่อยนักนะ Prefer to go out ชอบออกไปข้างนอก with my friend กับเพื่อนครับ In the real world ไปดูโลกที่แท้จริงเป็นยังไงนะนี่คือข้อ A ลองอ่านดูนะครับ แล้วลองเลือกดูว่าเป็นคนแบบไหนนะครับ ข้อ 2 How often do you make your bed? คุณ จัดที่นอนบ่อยแค่ไหน มีคำตอบก็ลองเลือกดูอันไหนตรงของเรานะครับ ข้อ 3 Do you help around the house? คุณช่วยเหลือรอบๆบ้านบ้างหรือเปล่า ชอบช่วยไหมนะครับ บ้านคุณยังไงบ้างนะครับ คุณได้ช่วยเหลือบ้างเปล่า ข้อ 4 How often do you go shopping with your parents? คุณไปช้อปปิ้งซื้อของกับคุณพ่อคุณแม่บ่อยแค่ไหนลองดูนะครับ How many hours do you sleep a day? ว่าแต่ละวันคุณ นอนกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ ลองทำดูนะครับถ้าทำเสร็จปุ๊บแล้วก็มาตีความอยู่ข้างล่างนะครับ มาดูว่าเป็นยังไง นะครับ เป็น busy bee หรือเป็น couch potato ครับ ต่อนะครับ ต่อมานะครับ 1B ครับไวยากรณ์ครับ adverb of frequency adverb of frequency ก็คือ adverb ที่บอกความถี่นะครับ ความถี่ในการกระทำนะครับ ลองมาดูครับเขาบอกว่า position of adverb of frequency position ก็คือ ที่อยู่นะครับ จะวางไว้ตรงไหนของประโยคนั่นเองนะครับ We put adverb of frequency เราใส่ adverb of frequency before main verb ก่อน verb แท้ หลัง verb ช่วยนะครับ หลัง verb ช่วยครับ หลัง verb ช่วย verb to be ก็ถือเป็น verb ช่วยนะครับ หน้า verb แท้หลัง verb ช่วยครับ adverb of frequency นะครับ วิธีการวางนะครับ หน้า verb แท้หลัง verb ช่วย ลองมาดู verb แท้นะครับ อย่างเช่นคำว่า go ครับ go shopping นะครับ เราจะเอา often มาเติมก็ I often go shopping นะครับ เอาไว้หน้า verb แท้เห็นไหมครับ มาดูหลัง verb ช่วยก็ I am เห็นไหมครับ am นี่ am ก็คือ I am นั่นเองนะ am ก็เป็น verb ช่วยอยู่แล้ว verb to be นะครับ never ไม่เคยครับ ไม่เคย late ครับ นี่เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ตามหลัง verb to be แต่มัน never เลยวางไว้หลัง am ครับ I am never late for school ฉันไม่เคยมาโรงเรียนสายนะ หน้า verb แท้หลัง verb ช่วยอย่าลืมนะครับ ข้อ3เขาบอก use the verb to complete the sentences ใช้กริยาทำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะครับ What are the words in bold? ศัพท์ที่ตัวเข้มว่ายังไงนะครับ in your language ในภาษาของคุณนะครับ Cook ทำอาหาร make ทำ set จัด wash ซักล้าง walk เดินนะครับ มาดูเปอร์เซ็นต์นะครับที่เขาใช้นะครับ0%นะครับ ใช้ never อย่าลืมนะครับ ประมาณ 25%เปรียบเทียบดูนะครับ 25%ใช้ sometimes บางครั้งนะครับ often บ่อยๆครับ ประมาณ 50%นะครับ 75%ใช้ usually นะครับ เสมอๆครับ always เป็นประจำครับ นะครับ ก็ลองเติมดูนะครับ หน้า verb แท้หลัง verb ช่วย เอาคำพวกนี้มาเติม ข้างล่างนะครับ เอาคำข้างบนมาเติมข้างล่าง ใช้ I หมดเลย และพวกนี้เป็น verb แท้หมดเลย เพราะฉะนั้นหน้ามันวางไว้หน้า verb แท้ เพราะฉะนั้นเอาคำมาเติมอย่างนี้แหละครับ I never cook dinner ฉันไม่เคย ทำอาหารค่ำเลย พ่อแม่ทำให้กินนั่งกินรอกินตลอดอะไรเงี้ยนะครับ ดูเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือ never คือไม่เคยเลย ไม่เคยทำเลย นะครับ ตัวนี้ทำบ้างทำมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ adverb of frequency ที่ใช้ครับ ข้อ 4 how often how often แปลว่าบ่อยแค่ไหนอย่าลืมนะครับ ใช้ถามเนี่ย adverb of frequency เนี่ยนะครับ ถ้า how often มาเมื่อไหร่ก็ตอบด้วยคำบอกความถี่ในการกระทำพวกนี้นะครับ How often do you do the following? คุณทำพวกนี้บ่อยแค่ไหน Write sentences นะให้เขียนประโยคครับ Use adverb of frequency เห็นไหมครับ ใช้ adverb of frequency ในการตอบครับ มาดูครับ Water the plant รดน้ำต้นไม้บ่อยแค่ไหนครับ นักเรียนก็จะไปดูว่า สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน นักเรียนรดน้ำต้นไม้กี่วัน สมมติว่ารดทุกวันเลยรดเช้ากลับจากโรงเรียนรดเนี่ยถ้ารดทุกวันก็ always นะครับ ไม่เคยรดเลย ไม่เคยช่วยเลยก็ never ยกตัวอย่างครับ Cut the grass นี่ตัดหญ้า ตัดหญ้าบ่อยไหม Tidy your desk ทำจัดโต๊ะให้เรียบร้อยบ่อยไหม Make breakfast ทำอาหารเช้าทำเองบ่อยไหมนะครับ Do the laundry laundry ก็คือซักผ้านะครับ ซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้านะครับ Do the laundry ก็เอาผ้าไปซักนะครับ Iron your clothes iron ก็คือรีดผ้าครับ รีดผ้าครับผมลองนึกดูว่าบ่อยแค่ไหนนะครับ สมมติว่า7วันไปโรงเรียน5วัน รีดเองทุกวันนะก็น่าจะเป็นเลือกอันนี้นะครับ usually นะครับ ถ้า 7 วันต้องรีดทั้ง 7 วันเลยก็ always นะครับ ยกตัวอย่างครับ ความถี่ที่ต่างกัน I sometimes water the plants นะอันนี้ใช้คำว่า sometimes บางทีใช้คำรดน้ำต้นไม้นะครับนี่ยกตัวอย่าง ข้อ 5 Write the word in the correct order จัดเรียงประโยคใหม่ จัดเรียงให้เป็นประโยคที่ถูกต้องนะครับ Tony eats out never eats out ก็คือออกไปทานข้างนอกบ้านนะครับ จะได้เป็น Tony never eats out นะครับหน้า verb แท้หลัง verb ช่วย นี่ใช้คำว่า eat มา verb แท้ก็ never วางไว้หน้า อันหนึ่งก็ลองเรียงดูนะครับ ไม่ยาก ข้อ 5 ข้อ 6 ครับ Write sentences ให้เขียนประโยคครับ เขียนประโยคครับ อันนี้ dad mom best friend นะครับ พ่อแม่เพื่อนสนิทนะครับ always sometimes usually often never อันนี้ความถี่ครับ tidy ทำให้เรียบร้อย make อะไรครับ mop อะไรครับ walk อะไรครับ dust อะไรครับMy dad sometimes mop the floor พ่อฉันบางทีก็ถูพื้นนะ sometimes mops the floor สังเกตดูนะครับ mop เติม s นะครับ เพราะฉะนั้นประธานเอกพจน์หรือ3 verb เติม s นะครับที่ใช้ adverb of frequency เนี่ยจะต้องเป็น present simple ทั้งหมดนะครับ verb ดูดีๆด้วย ถ้าเป็น verb แท้ช่องหนึ่งแล้วก็ประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่3 verb อย่าลืมเติม s นะครับ s e s จำได้เนาะ ข้อ 7 listening ครับฟังครับฟังดูนะครับถ้าอยากฟังเสียงไม่ใช่เสียงครูก็ลองเปิดฟังดู Listen to the conversation and choose the answer A B or C นะครับ That best answer in your question นะครับลองเลือกดู A B C นะครับ ที่เหมาะสมกับคำถามที่สุดนะครับ What does Ben do in the evening? Ben ทำอะไรในตอนค่ำครับ ลองดูครับเบนทำอะไรครับเบนอยู่ไหนนี่เบนอยู่นี่ใช่ไหมเบนทำอะไรครับ Walk the dog, take out the rubbish หรือ water the plants นะข้อ 2 ครับ What time does Ann have dinner? Ann ทานอาหารค่ำกี่โมงนี่เรื่องราวทั้งหลายแหล่เนี่ยต้องอยู่ในเรื่องที่เราฟังนะครับเราฟังแล้วเราก็เลือกตอบนั่นเองนะครับ ข้อ 3 Where is Steve? Steve อยู่ที่ไหนครับนะครับถ้าฟังแล้วก็จะรู้ว่า Steve อยู่ที่ไหนอยู่ที่ อันนี้น่าจะเป็นที่ shopping mall นะแม่นี่อะไรก็เนี่ย ห้องสมุดแน่นอนนี่โรงหนังแน่นอนนะตามเนื้อเรื่องครับ ลองตอบดู New speaking ครับ work in pair เป็นงานกลุ่มเอ้ยงานคู่นะครับ Does your friend help in the house? เพื่อนของคุณทำช่วยเหลืองานบ้านหรือเปล่า Use phrases in exercise 1 ใช้วลีใน exercise ที่ 1 และ 4 นะครับ To ask and answer เพื่อถามและตอบครับ Then tell the class แล้วก็มาบอกเพื่อนครับ How often do you tidy your room? คุณจัดห้องนอนของคุณบ่อยไหม Never. I don't like it. ไม่เคยจัดเลย ฉันไม่ชอบทำก็เก็บข้อมูลไว้ให้หมดแล้วมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าเพื่อนของฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้งี้นะ อย่าลืมนะครับ เวลาเล่าต้อง he หรือ she นะครับ และ verb ต้องอย่าลืมเติม s es ด้วยนะครับ ข้อ 9 การเขียนครับ What's typical Monday for you นะวันจันทร์โดยปกติแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ Use the phrase below ใช้วลีข้างล่าง to write short paragraph การเขียน paragraph สั้นๆครับ You can use your own idea ใช้ความคิดของคนเองก็ได้นะครับ มาดูก่อนนี่คือกิจกรรมนะครับ ลองเขียนดูครับ เป็นวันจันทร์ที่เป็นไงบ้างครับ เขาทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ตัวอย่างครับ I get up at 7 a.m. I usually make my bed. Then I have breakfast. I often walk to school แล้วอะไรอะไรต่ออีกนะครับนี่ยกตัวอย่างครับ เป็นงานเขียนครับ งานเขียนเผื่อคุณครูให้ทำนะครับ โอเคครับ 1B ก็มีอยู่เท่านั้นนะครับ โอเคครับ เราจะมาต่อนะครับ Unit 14 ครับ Fun Days Fun ก็คือสนุกสนานนะครับ วันที่สนุกสนานครับ Reading and Writing เป็นการอ่านและเขียนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดนักเรียนอยากฟังก็อย่าลืมเปิดดูเปิดฟังนะครับ Look at the title ดูหัวรูปดูหัวเรื่องครับ of the text. Which of the activity in the picture กิจกรรมไหนในรูปภาพนะครับ Do you think Amy does ที่เอมี่จะทำ on Sundays ในวันอาทิตย์ครับ Listen and read ลองฟังและอ่าน to find out เพื่อหาดูครับ Label the picture ลองเขียนที่รูปภาพไว้นะครับ นั่นคือข้อ 1 ครับ ลองมาดูนะครับ ลองมาดูนี่เนื้อเรื่องครับนี่เนื้อเรื่องนะครับ ลองมานี่ A B C D E นะครับ ดูนี่เป็นรูปกิจกรรมนะครับว่าเป็นคนไหนนะครับ เรามาดูเรื่องนี้กันแล้วกันนะครับ ที่เนื้อเรื่องก่อน Sunday is my favorite day. วันอาทิตย์เป็นวันที่ฉันชื่นชอบที่สุดนะครับ I usually get up late ฉันตื่นนอนสายๆ and have a big breakfast ทานอาหารเช้าเยอะๆ Then I do my homework for school เสร็จแล้วฉันก็จะทำการบ้านสำหรับโรงเรียนกันนะ I also help my mom cook lunch ฉันมักจะไปช่วยเหลือแม่ในการทำอาหารกลางวันนะ In the afternoon ในตอนบ่ายครับ I usually meet my friend จะไปเจอเพื่อนนะครับ and play basketball ไปเล่นบาสเกตบอลครับ We sometimes hang out hang out ก็ออกไปเที่ยวกันนะครับ at the shopping center ที่ห้างนะครับที่ช้อปปิ้ง If the weather is bad ถ้าเกิดอากาศไม่ค่อยดีก็จะไปห้างครับ I never go out on Sunday evening ในวันอาทิตย์ตอนค่ำไม่เคยออกไปไหนนะ My friend Laura often comes round. เพื่อนชื่อลอล่านะครับมักจะมาหานะครับ And we play video game แล้วเสร็จแล้วกันมาเล่นวิดีโอเกมกันนะครับ And we watch a film ดูหนังด้วยกัน Then I surf the internet นะท่องอินเทอร์เน็ตนะครับ and chat with my friend และคุยกับเพื่อนนะครับ ออนไลน์ before I go to bed ก่อนที่ฉันจะเข้านอนครับ At 10 o'clock ตอน4ทุ่มครับ Sundays are fun วันอาทิตย์เป็นวันที่สนุกนะ นี่คือเรื่องราวของเอมี่นะครับ I love Sundays นะมีกิจกรรมทำเยอะเลย ข้อ 2เขาบอก read the article and complete the table นะครับ อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ลองมาเติมดูนะครับ เติมดูครับ In the morning get up late afternoon ทำอะไร evening ทำอะไรเนื้อเรื่องตะกี้นี้นะครับ ข้อ 3 read the theory ดูกฎเกณฑ์นะครับ สูตรกฎเกณฑ์นะครับ Find example ดูตัวอย่างครับ in the text จากเนื้อเรื่องนะครับ then add capital letter capital letter ก็คือตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ to the sentence เขียนตัวพิมพ์ใหญ่ที่ ข้างล่างนะครับ ตัวไหนตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์ใหญ่ก็จะมีขึ้นต้นประโยคอย่าลืมนะครับ แล้วก็ชื่อเฉพาะทั้งหลายแหล่แล้วก็ I เท่านั้นเองนะครับ ดูครับ capital letter ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ We use capital letter เราจะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่เมื่อ to start a sentence นะครับ เริ่มต้นประโยคแน่นอนนะครับนี่ตัวนี้ครับ he with people's name นะชื่อคนครับอย่างเช่น Sally with country and nationality ชื่อประเทศและเชื้อชาติสัญชาติครับ Thailand ไทยนะเชื้อชาติสัญชาติประเทศนะครับ with days and month day กับ month ครับวันชื่อวันชื่อเดือนครับ ก็ถือเป็นชื่อเฉพาะนะครับจำง่ายๆไม่ยาก with language ชื่อภาษาครับก็ชื่อเฉพาะเหมือนกันครับ Spanish with pronoun กับคำสรรพนามเช่น am สรรพนามของ I ครับ I am John ฉันคือ John นะ ลองทำดูครับ มี 5 ข้อง่ายๆครับ ข้อ 4 ครับ Which is your favorite day วันไหนที่วันที่คุณชอบมาก What do you do คุณทำอะไรครับ Complete the table like the one in exercise 2 นะครับอ๋อแต่เหมือนกันตัวอย่างใน exercise 2 ครับ Writing ข้างล่างนะ short article เขียนบทความสั้นๆครับ มีตัวอย่างอยู่แล้วคงไม่ยากนะครับ มาดู Culture Corner ครับ 1D นะครับ 1D Culture Corner นี่ข้อ 1 ครับ ฟังนะครับก็ข้อ 1 เป็นงานฟัง Look at the title ดูหัวเรื่องนะครับ The headline and the picture ดูรูปครับ in the text. What would you like to know about British teenager คุณอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับวัยรุ่น ชาวอังกฤษบ้างแหละ Family life ครอบครัวอาชีวิตของครอบครัววัยรุ่นนะครับ ก็ทำอะไรกันบ้าง School life ชีวิตในโรงเรียนครับ and free time เวลาว่างครับ Think of a question ลองนึกคำถามดูนะครับ For each category ในแต่ละเรื่องนะครับ Listen ลองฟังดู Read and see if you can answer ลองอ่านดูนะลองดูให้ตอบได้ไหมนะครับ นั่นคือข้อ 1 อันนี้ family life นะครับ ชีวิตครอบครัวครับ Britain นี่นักเรียน Britain ก็คือประเทศสหราชอาณาจักรอังกฤษไม่ใช่เฉพาะประเทศอังกฤษนะครับ มันจะมี England Ireland Wales นะครับ Wales แล้วก็ North Ireland นะครับ รู้สึกจะมีสี่ห้าเสียที่รวมกันนะครับ Family life ครับ Families in Britain are usually small ครอบครัวจะเป็นครอบครัวเล็กนะครับ But family life is sometimes very busy แต่ว่าชีวิตครอบครัว จะยุ่งพอสมควรนะครับ Both parents ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วครับ in family often work ก็จะทำงาน ด้วยนะพ่อแม่ทำงานด้วยนะครับ So teenager ดังนั้น วัยรุ่น have to help around ต้องช่วยนะครับ around the house a bit นะครับ ต้องช่วยเกี่ยวกับงานบ้านเหมือนกันนะ เด็กๆก็ต้องช่วยบ้างนะครับ In the evening ในตอนค่ำครับ Many British family ครอบครัว ชาวอังกฤษทั้งหลายแหล่ watch soap opera soap opera ก็คือหนัง ที่อยู่หลังข่าวครับ นะครับ soap opera ก็เป็นพวกละครน้ำเน่าทั้งหลายแหล่ นะครับ Like EastEnders นะยกตัวอย่างเช่นเรื่อง EastEnders นะ and the telly นะ on the telly together แล้วก็นั่งดูด้วยกันนะครับ นี่คือ family life นะครับ มาดู school life บ้างนะครับ School life ก็คือชีวิตที่โรงเรียนเป็นไงนะครับ โรงเรียนครับ School start at 8:45 a.m. นะ8:45นะครับ Pupil pupil นี่นักเรียนนะครับ เหมือน student นะครับ student เป็นคำ อเมริกันนะครับ pupil เป็นคำภาษาอังกฤษครับ เป็นอังกฤษนะเป็น British English นะครับ Study some really interesting school subject นะครับ ก็จะไปเรียนรู้วิชาที่เขาชื่นชอบนะ น่าสนใจอย่างเช่น like ICT นะครับ Citizenship หน้าที่พลเมืองนะ and food technology เกี่ยวกับอาหารนะเทคโนโลยีทางอาหาร When school finish เมื่อโรงเรียนเลิกนะครับ at 3:30 นะ PM ตอน3โมงครึ่ง Many people go to an after school club ก็มักจะไป ชมรมหลังเลิกเรียนนะครับ และยกตัวอย่างเช่น French Club คลับภาษา ชมรมภาษา ฝรั่งเศสนะครับ or drama club นี่ ชมรมละครนะ People in Britain always wear a school uniform ของประเทศอังกฤษเขาจะใส่ชุดนักเรียนนะเหมือนของเราไทยนะครับ ก็ใส่ชุดนักเรียน Information and Communication Technology นั่นคือ ICT นะครับ นี่คือ school life ชีวิตในโรงเรียนครับ มาดู free time ครับ free time ก็คือยามว่างเขาทำอะไรกันนะครับ Like all teenagers เหมือนกับวัยรุ่นทั่วๆไปนะครับ British teen นะครับ วัยรุ่นชาวอังกฤษนะครับ Love watching TV ชอบดูทีวีครับ Play video game ชอบเล่นวิดีโอเกม and surfing the internet ชอบใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ But many also belong to club นะ แต่บางทีก็ยังคงเป็นของเป็นชมรมนะครับ อย่างเช่นคาราเต้นะครับ หรือ dance club ชมรมเต้นรำนะครับ Or they do skateboarding ไปเล่นสเก็ตบอร์ด หรือ rollerblading ก็คือไปเล่น rollerblade นะครับ On Saturday ในวันเสาร์ครับ many teen enjoy go shopping มักจะไปช้อปปิ้งนะครับ ชอบไปช้อปปิ้งกัน or into the cinema อ๋อเริ่มไปดูหนังนะครับ with their friend กับเพื่อนครับ นี่คือ ชีวิตยามว่างของเขานะครับ ข้อ 2 อ่านเนื้อเรื่องนะครับ ดูเอาคำพวกนี้เปลี่ยนลงไปนะครับ1ถึง6ข้อ 3 อธิบายคำในคำตัวดำนะครับ ข้อ 4 โปรเจกต์งานครับเป็นงาน โอเคครับ 1D ก็มีอยู่เท่านั้นนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างนะครับ ในการ เอาไว้เพื่อเตรียมตัวไปเรียนนะครับ หรือว่าเอาไว้สรุปหลังจากที่เรียนมาแล้วก็ยังเกิดประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับ หวังว่าคงได้รับประโยชน์จากการเรียนทำให้นักเรียนได้เรียนเก่งๆขึ้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ชวนเพื่อนด้วยนะครับ ให้มาดูคลิปช่องคุณครูเยอะๆนะครับ โอเคครับเรียนเก่งๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ